ใครที่ระบบย่อยไม่ดีนะคะ ถ่ายยาก กรดไหลย้อน เป็นสิวเรื้อรัง ป่วยก็ง่าย ควรทาน Probiotic เสริมนะคะ เพราะว่าเป็นจุลินทรีย์ที่ดีในระบบทางเดินอาหารค่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แล้วก็จะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของเราค่ะ ขับถ่ายได้เป็นปกติด้วยค่ะ เมย์แนะนำตัวนี้เลยค่ะ Maxxflow Probiotic นะคะ ตัวนี้นะคะเมย์ทานแล้วดีมากๆเลยค่ะทำให้ระบบขับถ่ายของเราเป็นปกติ แล้วก็ไม่ปวดบิดด้วย ที่สำคัญนะคะเขามาในรูปแบบของเยลลี่ค่ะ หอมอร่อยแล้วก็กินง่ายมากๆเหมือนขนมเลยค่ะ Maxxflow นะคะเขามีสปอร์โปรไบโอติกนะคะ ที่มีชีวิตมากกว่า 1,000 ล้านตัวค่ะ เป็นสายพันธุ์ที่แข็งแรงที่สุดของสายพันธุ์ USA ด้วย สายพันธุ์ BC30 นะคะ ก็จะทนความร้อน ความเย็น ทนต่อกรดในกระเพาะอาหารนะคะ มากกว่า 100 เท่าค่ะ ก็จะสามารถเข้าไปฟื้นฟูลำไส้ของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ แล้วนี่แหละค่ะที่ช่วยทำให้เรานะคะ ระบบขับถ่ายดีขึ้นค่ะ ระบบย่อยอาหารดีนะคะ เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายทำให้ร่างกายของเราค่ะ แข็งแรงขึ้น สามารถต้านทานกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ได้ ดีแบบนี้นะคะ ก็ต้องหา Probiotic มาทานกันแล้วค่ะ กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ